รับนกเขานะครับ อยู่ ปตท. หนองบัวแดง ว่าที่เป็นจั่งใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม ครับ โอ้ มารับแล้วถึงที่เลย <laughs> นะครับ สามิตรเพิ่นมาส่งนะครับ รอเบิ่งว่าได้เป็นจั่งใดนะครับผม ปตท. หนองบัวแดงเด้อพี่น้อง นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ใส่กล่องไก่มาเลย <laughs> เมียนนะครับ เนี่ยหนุ่มพรานชัยนะครับ สั่งของเราไว้ ไป เดินทางกลับบ้านครับบัดนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ ไปครับ คุณ เอามอไซค์มาได้บ่เนี่ย
ถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเปิดตัวดูนะครับ ว่าเขาจะสวยงามหรือเปล่า ที่อาจารย์ว่าไหม เดี๋ยวจัดเรียงกรงก่อนครับ กรงก็ซื้อมาใหม่ด้วย นี่ เตรียมกรงเรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้เป็นมือใหม่เนี่ยครับผม ที่บ่เชี่ยวชาญ แต่ว่าผมมักแบบสายมงคลครับ สามกุก ริวตันไปครับ เพราะว่าผมได้เน้นเอามาเพาะแล้วก็ได้ขยายพันธุ์แบ่งอาจารย์ไปนะครับ ผู้ใดมักสายสามกุก หรือว่าสายคารม สายมงคลนะครับ เดี๋ยวผมสิลองเพาะเบิ่งนะครับ สายสามกุก ผมสั่งอาจารย์ไป อาจารย์ว่าก็เว้านำดีๆ ครับ หนุ่มพรานชัยเหรอครับผม เพิ่นเป็นสายนกป่าร้อยนะครับ ป่าร้อยเลยแหละ ร้อย เดี๋ยวผมสิจับใส่กรงนี่ครับ ที่พยายามเฮ็ดให้มันระมัดระวังไว้ครับผม ย้านมันหลุด <laughs> เทื่อแรกนะครับผม เดี๋ยวหาหม่องป่องเจาะกระดาษเข้าไปก่อนครับ ค่อยๆ เฮ็ดเด้อ ย้านมันหลุดนะ ผมพยายามเรียนรู้นะครับผม ทุกอย่างต้องเรียนรู้นะครับ ถึงสิเป็นเนาะ ก็ดี ลองเบิ่งครับ สายนี้ดีเป็นจั่งใด ผมสายป่าร้อยอีกแล้ว ผมมัก ครับ เบิ่งก่อน เบิ่งเด้ออาจารย์ นะครับ ผมมากัน เอ้ย ไปครับ เรียบร้อย โอ้ โอ้ ตัวใหญ่งามอยู่ครับ น้อง เดินทางมาไกล อาจสิเมื่อยแน่เนาะพี่น้องนี่ นี่ครับ เจ้าสามกุกนะครับ อาจารย์ว่าสามกุกเต็มเลย เป็นนกเขาใหญ่สามกุกเต็มซั่น แล้วก็มีคู่อ่างนำนะครับ ตัวนี้ คู่อ่างสองสามคำซั่น อาจารย์ว่า เป็นสายมงคลนะครับผม สามกุกเต็มนะครับ นี่เลยครับ โอ้ ตัวตนเขาคืองามแท้เหรอ นั่นนะครับ อาจารย์ว่ายังบ่ทันได้ขันเด้อซั่น รอเบิ่งจักหน่อยก่อนให้ขนเขาเต็มซั่น เขาผัดขนอยู่นะครับ ผัดขนอยู่ นะครับ ผัดขนอยู่เด้อ เดี๋ยวรอจักหน่อย ท่านอาจารย์มา เดี๋ยวจะขันให้ฟังดอกซั่น นี่ โอ้ งามอยู่ดอกครับ เดี๋ยวให้เขาใส่ขนจักคราวก่อน สามกุกเต็มเด้ออาจารย์ ลงคลิปไปเบิ่งเรื่อยๆ นะครับเด้อ นกตัวนี้ว่าได้ขันจั่งใด เดี๋ยวให้เขาคุ้นเคยกับสถานที่ก่อนครับผม ติดตามเลยนะครับผม เดี๋ยวให้เขาคุ้นชินจากสถานที่จักหน่อยก่อน กินน้ำกินข้าวเนาะ เพราะว่าเขาเดินทางมาไกลครับ เดี๋ยวผมสิลงอัปเดตเรื่อยๆ นะครับ นกตัวนี้ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ฝากติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ